พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งหอยทากจ้า มันมีอยู่สวนหลายๆ พี่น้อง จริงหอยทากมันก็เป็นศัตรูพืชเด้พี่น้อง แต่ว่ามาศึกษาเบิ่งในอินเทอร์เน็ตแล้ว เขาก็มีประโยชน์หลายเด้พี่น้อง เขาว่าเอาไปเฮ็ดเครื่องสำอางเด้พี่น้อง เขาเอาเมือกของมันน่ะจ้ะ มันสิมีคอลลาเจนนะ เฮ็ดให้ผิวเต่งตึง แล้วก็ลดริ้วรอยนำนะ ซุมื้อนี้เขาก็เลี้ยงแล้วเด้พี่น้อง อยู่แถวนครนายกนะ เขาก็สิเอาเมือกไปขายหั่นล่ะ ส่วนอาหารของมันเนาะ มันก็กินผักแทบทุกชนิดพี่น้อง นี่ก็ว่าสิเลี้ยงเล่นๆ นะค่ะ ตามมาพี่น้อง ไป สิเลี้ยงหอยทากนี่ล่ะ หน้าฝนมันอยากหลายตัวพี่น้อง มันออกมา ก็เตรียมผักมาไว้ให้มันและล่ะ ก็มีผักโหม ผักตำลึง ผักสลัดนี่ล่ะ ในสวน เท่านี้ล่ะพี่น้อง